ไปแล้วครับที่นี่ช่องเย็นครับ วันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ ผมยิ่งยศอุบลศักดิ์ เป็นคนถ่ายครับ ไปแล้วครับ นี่พี่นัทครับพี่จะไม่พูดอะไรหน่อยเหรอครับพี่ หรือว่าพี่เดินอย่างเดียว
ไม่เจอรถ จี เอส เยอะขนาดนี้ในประเทศไทย
โอ้โห เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่พี่นัทเพิ่งเคยเจอครับพี่
ครับ ไปแล้วครับ
ครับ วันนี้ก็วันที่
อากาศกำลังเย็น
อากาศเย็นสบายครับตอนนี้ ลมลมแรงมากเลยครับตอนนี้ ตอนนี้ก็สักบ่ายสามครึ่งได้ ของวันที่แปดมิถุนาห้าหกนะฮะ
ครับ ฝนเพิ่งตกไปเมื่อ เมื่อกี้นี่ครับหนึ่งชั่วโมงเต็ม
ตกยาวฮะ
แต่ไม่มีเหลือสักหยด
ครับ ตอนนี้ก็ฝนฟ้าผ่าแล้วครับ คืนนี้ก็ไม่แน่อาจจะตกอีกก็ได้ครับ <laughs> เก็บบรรยากาศไปเลยครับ วันนี้รถรถ จี เอส มาเป็นร้อยๆคันครับ ทำในการรถ จี เอส คันละบาทสองบาทครับ อันนี้
นี่ของใครเนี่ยของใครเนี่ยเจ้าของอยู่นั่นเจ้าของครับ
อันนี้ อันนี้เอครับ ขี่เทเลเน่มานะครับ ตอนนี้กำลังดัง
ไม่อยากไปลงเฟซนะ
โฆษณา โฆษณาอะไรไม่รู้ กาบ้าอะไรไม่รู้
อ๋อยาบ้าใช่ไหม
กาบ้า กาบ้า เอวิ่งสิ เอ เอวิ่งสิ มึงอย่ามานั่งงี้มึงต้องวิ่ง <laughs> นี่ครับ Super Tenere ครับ เห็นว่าจะขายห้าหมื่นครับตอนนี้
ต่อรองสี่หมื่นห้า
กำลังต่อรองเหลือสี่หมื่นห้า นี่จีเกตอีกคันครับ เยอะมากฮะ เยอะมาก
นี่ของใครนะครับ
ส่วนคันเขียวนี่ไม่ใช่ครับ ไม่ไม่ใช่ <laughs> ใหญ่ไป
ใหญ่ไปครับ ไม่มีนี่ครับ นี่กำลังกางเต็นท์กันเลยครับ
กำลังกลางฮะให้ดูบรรยากาศกลางเต็นท์ นี่คันนึงครับพี่นัทชอบมาก เอาพี่พี่พูดอะไรหน่อยดิไม่พูดเลยเหรอ เดินอย่างเดียว <laughs> ไม่พูดเลย
คืนนี้เขาจะนอนกันที่นี่ครับ
อืม ครับ ครับทริปนี้ก็มีสุภาพสตรีนะครับ
รถสาวสวยที่สุดในโลกนี้ครับ
สาวสวยที่สุดในทริปนี้ ขับมาเองนะครับเนี่ยไม่ใช่ได้ซ้อนใครมานะครับขับมาเองครับ ขอบอก
ไม่ ไม่ใช่สกอยนะครับเขาเป็นผู้ประกอบการเอง
<laughs>
ไม่มีใครให้ซ้อน
จากเมื่อก่อนซ้อนเดี๋ยวนี้ไม่ซ้อนแล้วครับขี่เอง
ไม่มีใครให้ซ้อน
<laughs> อ๋อไม่มีใครให้ซ้อนใช่ไหมครับ
ไม่ใครซ้อนต้องซ้อน
คือนุ่มเองครับ
บ้านมันลำบากไม่พอใช่ไหมคะเอามาสั่งเลยบ้านมันไม่ลำบาก
<laughs>
เบียร์ที่ข่าวว่าว่างใช่ป่ะ
ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆเก็บเอาบรรยากาศ
ได้ข่าวว่าว่าง
ครับ
ปีหนึ่งจะมีครั้งหนึ่ง
ครับ ใช่ครับเขาจะมากันปีละครั้งครับ
ปีละครั้งฮะจะเยอะๆขนาดนี้ฮะ
ครับ
มานอนให้ ให้ยุงเยิงกัดเล่น
มาให้ตัวกุ้มกินเลือดครับ
ตัวคุ้มกินเลือด ตอนเย็นยุงกัด
เอาเลือดมาบริจาคให้ตัวคุ้มครับ เคยเห็นตัวคุ้มยังครับ
ปีนึงจะมาลำบากทีนึง
มีคนกินไปหมดแล้วตัวคุ้ม เอาของตะวิทย์ไปไหนแล้ว
เอาไปไหนละของพี่เท่าคันไหนของพี่เท่าอาชีดิพี่ กับของเจ้าบอยอยู่ไหน คันนี้บาใหญ่ๆเนี่ย
อืม
ของพี่เท่าไปไหนละเอาหลบไปมาไว้ไหนแล้วเนี่ย
ไปแล้วแล้วครับ แค่ เค ที เอ็ม ก็พอแล้วล่ะ
เอาที่ เค ดี เอ็ม นี่นี่ เค ดี เอ็ม สวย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 คันนี้
เอา
เอาเอาภาพ
เอาคันที่แพงที่สุดก็พอแล้ว
นี่นี่นี่คันนี้แพงสุดครับ ซี บี อาร์ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์
เป็นสุดที่ สุดกำแพงเลยครับเป็นสุดกำแพงเลย
นู่นเลยครับนู่นสุดกำแพงนู่นครับนู่น
อ๋อดูดิ
เอานี่อันนี้อ่ะ
เอาตรงนี้ครับ
มุมนี้มุมนี้มุมนี้
เป็นสุดที่นี่ครับ
อ่ะที่สุดที่นี่ปึ๊บ โอเค
ยอด
เอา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 ให้สะใจพี่ชอบคันไหนเอาคันนั้น
อืม
โอเคนะพี่ปิดเลยนะ
ครับ